ทุกคน เดี๋ยวเราจะมารีวิว Kinder Joy เพราะว่าเราเคยกินแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเลย โอเค มา แกะกันเลย โอเคทุกคน ตอนนี้ก็แกะเรียบร้อยแล้ว เราจะแกะของเล่นก่อนนะ นี่คือของเล่น อันนี้คือขนม โอเค มาแกะของเล่นเลย แกะได้แล้วทุกคน อ่ะ ดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลย ได้แล้วทุกคน นี่เป็นแหวนนะ อุ๊ย นี่ทุกคนเป็นแหวนแบบนี้ เดี๋ยวขอใส่แหวน ใส่แหวนมือเดียวมันก็ยากเหมือนกันนะ เดี๋ยวเอาใหม่ ชึบ อ่ะ ใส่ได้แล้วค่ะ สวยมาก บ๊ายบายค่ะ ฟู โอ๊ย ถอด เดี๋ยวกินขนมทีหลัง บ๊ายบาย โอ๊ย